วันนี้ นะครับ ทานข้าว เหนียวกับไข่ตุ๋น นี่ครับที่ผมอยากจะมาแนะนำครับ นะครับ หอมหัวใหญ่ ทานทุกวันมีประโยชน์ครับ นะครับ มีประโยชน์อย่างไร ช่วยให้โล่งจมูกครับ ใส่นะครับ ทานเข้าไปทานหอมหัวใหญ่สดๆหรือว่า หอมเล็กหอมแดงก็ดีครับ อืม นะครับ ทานควบคู่กับไข่ตุ๋น เขาบอกว่าให้กินคำใหญ่ๆเหรอข้าวเหนียว อย่างนี้เหรอ <laughs> กลืนยากกลืนยาก <laughs> อืม โล่งจมูกครับ ยิ่งกว่าวาซาบิ สมุนไพร ดีเยี่ยม วัชพืช พืชผักไทยเราสุดยอดแล้ว อืม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ